สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 6 กันยายน 2565 นะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านโจเซฟ บอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปกล่าวระหว่างการอภิปรายกับฝ่ายนิติบัญญัติในรัฐสภายุโรปว่าคลังอาวุธในสหภาพยุโรปหมดลงอย่างมากเนื่องจากประเทศสมาชิกยังคงจัดหาอาวุธและกระสุนให้กับยูเครนเพื่อใช้ในความขัดแย้งกับทางด้านรัสเซียตอนนี้คลังแสงต้องถูกเติมแล้วและประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปต้องเริ่มประสานงานกันในเรื่องการใช้จ่ายทางทหารเพื่อหลีกเลี่ยงการดำเนินการที่ซ้ำซ้อนมากจนเกินไปหากประเทศต่างๆไม่ประสานกันอย่างเหมาะสมผลที่ได้ตามมาก็คือว่าการสูญเสียเงินในระดับที่มหาศาลนอกจากนี้โจเซฟ บอเรลยังกล่าวถึงข้อผิดพลาดของสหภาพยุโรปว่าสหภาพยุโรปควรตอบสนองคำร้องขอฝึกอบรมกองทหารยูเครนให้เร็วขึ้นเมื่อปีก่อนแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ทำและวันนี้สหภาพยุโรปเสียใจเราเสียใจที่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติตามคำขอนี้เพราะเราคงจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นหากสหภาพยุโรปได้ดำเนินการตามคำขอของยูเครนในเดือนสิงหาคมปี 2564 อย่างไรก็ดีขณะนี้ทางสหรัฐและสหราชอาณาจักรก็ได้ทำการฝึกทหารยูเครนในการสู้รบในเมืองรวมถึงสอนวิธีการใช้งานอาวุธที่ตะวันตกมอบให้แล้วและก่อนหน้านี้ก็มีประเทศในสหภาพยุโรปบางประเทศจัดการฝึกอบรมให้กับทางด้านกองทหารยูเครนด้วยเช่นเดียวกันเพียงแต่ยังไม่ได้เป็นการดำเนินการในระดับสหภาพยุโรปที่ประสานงานกันทั่วทั้งกลุ่ม เพราะมีบางประเทศเห็นต่างในเรื่องนี้เช่นลักเซมเบิร์กก็มองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับยูเครนและฮังการีที่มองว่าประเด็นนี้ไม่ควรอยู่ในระดับสหภาพยุโรปแต่ประเทศสมาชิกควรได้รับอนุญาตให้ทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทางด้านหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปอย่างโจเซฟ บอเรลออกมายอมรับนะครับว่าเวลานี้เกิดความผิดพลาดหลังจากที่สหภาพยุโรปนั้นมีการส่งเนี่ยครับงบประมาณรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆและอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากให้กับทางด้านยูเครนจนทำให้การจัด เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองนั้นเนี่ยครับในคลังแสงของสหภาพยุโรปนั้นลดน้อยถอยลงจนเกินกว่าที่จะจัดหาใหม่ได้ทันนะครับแล้วก็มองว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นยิ่งจะส่งผลเสียหายต่อสหภาพยุโรปเองนะครับเหตุเพราะว่าไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการประสานงานเสียทำให้การดำเนินการนั้นเนี่ยมีซ้ำซ้อนหลายอย่างหลังจากนี้เนี่ยครับถ้าหากว่าทางด้านสหภาพยุโรปนั้นกลับมามีการวางแผนและก็ทำงานร่วมกันก็ต้องดูว่าในส่วนของยูเครนนั้นเนี่ยจะได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยน้อยลงกว่าเดิมหรือไม่และพวกเขานั้นจะสามารถที่จะเดินหน้าในการที่จะ สกัดการรุกคืบของรัสเซียได้หรือไม่เพราะว่าเวลานี้ใกล้สู่ช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ทางด้านในส่วนของยูเครนเองนั้นก็ต้องประสบกับภาวะชะงักกันในการที่จะตอบโต้ทางด้านรัสเซียในขณะที่สหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยต้องใช้งบประมาณจำนวนมากนะครับในการรับมือกับภัยฤดูหนาวที่กำลังเข้าใกล้มานี้ด้วยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ